สวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเมื่อนี้มาอัปเดตนะเนาะ ที่ เกิดว่า ไอ้ที่รับแขวหนูนะครับเนาะ เพื่อบ่ให้หนูมันแขวยาว ง่ายๆครับกระถิน นี่ครับ กระถิน บ่ต้องพาหน่อยๆบ่ต้องพาเนาะให้มันเลยครับเนี่ย ครับประมาณสัก บอละสาม หรือสี่ก็ได้ครับ ครับ นี่เลยครับเนี่ย เดี๋ยวแค่เองนะครับเนาะ เป็นวิธีการรับแขวนะครับ อันแขวมันยาว อันแขวมันยาวมันกินอาหารอะไรมันก็สิจอยก็สิตายนะครับเนาะ เดี๋ยวผมตัดมาครับเตรียมไว้ อ่าสวัสดีครับสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับสวัสดีครับ